สวัสดีครับ ผมเชฟกิติพจน์เจริญครับ เป็นเชฟอยู่ที่ The O นะครับ อยู่ตำแหน่งซูเชฟ ห้องอาหารอิตาเลียนครับผม ในการดีไซน์หรือไอเดียเนี่ยก็จะจะเน้นรูปแบบของการเป็น ดั้งเดิมนะครับ แล้วบวกกับยุคสมัยใหม่ เพื่อให้มาให้เข้ากับยุคสมัยกับการเปลี่ยนแปลงนะครับ มีการตกแต่งเป็น fusion food อาหารให้ให้มองดูแล้วดูสวยงามและน่ากิน ถ้าเรามีความรู้ต่างๆ ได้ทำอาหารได้หลายชาติ แล้วก็สามารถรู้ให้จริง อาหารเนี่ยมันจะเป็นศาสตร์และศิลป์ในการวิ่งเข้าหากัน ในการประยุกต์ ในการปรุงแต่งอาหาร ในการคิดค้นอาหารต่างๆ เริ่มเอาอาหารแต่ละประเทศและแต่ละชาติมารวมตัวแล้วก็เกิดขึ้นมาเป็นอาหารใหม่ๆ คนที่จะเป็นเชฟได้ต้องอยู่ที่พรแสวงครับ แสวงอะไร แสวงประสบการณ์ ศึกษาและแนวทางใหม่ๆ เรียนรู้นะครับ แล้วก็ สิ่งเลยคือทำนะครับ ทำให้ถูก ทำให้ต้อง ทำให้ถูกต้อง แล้วก็รู้จริง ครับ signature ของผมนะครับ เนี่ยเป็นคือเชฟเดอะโอนะครับ รวมสิ่งต่างเข้าไว้ในระหว่างอิตาเลียนและยุโรป ก็จะมีในส่วนของ ฟอยกา แล้วก็ snowfish แล้วก็จะมีเนื้อ tenderloin นะครับ เป็นเนื้อของออสเตรเลีย ผสมผสานตกแต่งให้หน้าตาสวยงาม อยู่ในจานเดียวกันครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับผม เป็น signature ของเมนูของผมเองครับ